สวัสดีค่ะ มาพบกับรวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับรถครอบครัวขนาดย่อมนะคะ เป็นกระบะวีโก้4ประตูคันนี้เลยค่ะ รถจดทะเบียนปี 2015 นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ 2,500 cc ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ทางด้านภายในนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะ คันนี้นะคะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมปุ่มฟังก์ชันพวงมาลัยค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทางนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ สามารถ เล่น FM AM ได้นะคะ CD ได้แล้วก็สามารถเล่น DVD ได้ด้วยค่ะ ที่จุดบุหรี่นะคะมีมาให้ด้วยกันทั้ง2อันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่เดินทางไกลแล้วโทรศัพท์แบตหมดนะคะ เราก็สามารถมาชาร์จไฟได้เลยจ้า มี USB และ AUX มาให้ด้วยจ้า เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ รถคันนี้นะคะใช้งานไปเพียงแค่ 120,000 โลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS เพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ แถมด้วยนี่เลยค่ะ Airbag 2 ลูกนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ สามารถนั่งได้ถึง 3 คนแบบไม่แออัดเลยค่ะ ปรับกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ สามารถปรับซ้ายขวาได้เลยค่ะ แถมพับกระจกเราก็ใช้เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ แต่อีกใจหนึ่งอยากได้กระบะไว้ขนของคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากค่ะ เพราะว่าห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ กว้างขวาง แต่ว่าในส่วนของกระบะเราก็ยังสามารถจุของได้เยอะด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาในราคาเพียง 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถกับเราใช้เงินดาวเพียง 9 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 9,686 บาท 84 งวดค่ะ แถมฟรีประกันชั้น 1 1 ปีแรกนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ก่อนส่งมอบทุกคัน ขับฟรี 45 วันนะคะ อาชีพไหนก็ออกได้ แล้วมาพบกันนะคะ กับรวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาโพนพิสัย สวัสดีค่ะ